คลิกที่นี่เพื่อกด s u b s c r i b ด้วยครับตอนวันกีฬาสีเบบี้บัสการแข่งหุลาหู เหนือชัดเลยแต่ฉันต้องฝึกฝนต่อเพื่แข่งวันพรุ่งนี้เด็กๆการแข่งหุลหูจะเริ่มในมิชานี้มันจะเริ่มขึ้นแล้ว ี่เป็นเกมโปรดของฉันว้าวโมเน่เธอเก่งมาก,มากเลย <c oughs> พวกเธอต้องวอมอัพก่อนแข่งนะถ้าไม่วอมอัพอย่างถูกต้องเธออาจบาดเจ็บได้ฉันไม่ต้องวมอมอัพหรอกมันไม่จำเป็นกับฉันเฉันขอเป็นผู้ชมดีกว่า ดูฉันสิฉันใช้หางหมุนได้ด้วยอันลานนั่นมันอันตรายมากด็อกเตอร์เลือขอโทษครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออไม่เป็นไรแต่เธอควรใช้มันหมุนรอบเอลสิ่งที่เธอทำนั้นมันอันตรายมาก ได้ครับอกดนั้นง่ายมากเธอร่มหมุนหลังเสียงนกหวีดถ้าหูละหุบแต่พื้นถือว่าแพ้ไปคนสุดท้ายที่ยังคงหมุนห่วงอยู่เป็นผู้ชนะเข้าใจชัดไหมครับเตรียมตัวเริ่มได้ รูด้ฟหววงนายตกลงไปแล้วเฮ้ดูนะนี่เป็นวิธีการเล่นหูลาฮูปของจริงวววว้้าา ตอนนี้เหลือแค่มิวมิวกับโมเน่นะใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้กันเหลือแค่โมเน่กับฉันประมาชมัดเลยโอ้โมเน่สุดยอดไปเลย เป็นพราะนั่นไม่งั้นฉันคงไม่แพ้เรทีนะเกือบไปแล้วเชียวฉันแพ้แล้วยินดีด้วยจ้าโมเน่เป็นผูช้ชนะการแข่งฮุลลาฮุกเมเน่ มากเลยครูจะเชียร์เธอถ้าเธอได้เป็นนักกีฬาโอลิมปิกจริงเหรอคะคุณเคยดูการแข่งโอลิมปิกไหมแน่นอนเพื่อครูเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเขาคว้าเหรียญทองไหมคะไม่เหรียญเงินจา้าเอา้าเขาได้ที่สองเหมือนฉันเลยแต่เขาก็พอใจกับมันนะเขาบอกว่าใช้ชนะไม่ได้สำคัญหรอก เป็นการสนุกกับเกมต่างหากใช่แล้วได้ทำในสิ่งที่ชอบทำให้มีความสุขนะแล่วสนุกกับเกมเหรอฮึฮฉันเข้าใจแล้วเด็กๆวันนี้พวกเธอทำได้ดีมากจา้าเด็กๆสิ่งที่สำคัญกว่าชัยชนะคือการสนุกกับเกมไม่สำคัญว่าจะชนะหรือแพ้ขอให้สนุกนะ ตอนแปรงฟันด้วยนะวิสก็นอนได้แล้วอย่าลืมแปรงฟันนะ อะไรจังเลยเขาหลับไปแล้วตอนนี้คือโอกาสเหมาะของเราเลยละเฮ้ยจะขี้เกียจลุกขึ้นได้แล้วอครับท่าน あとさまですが。 กินงั้นเหรอ,อน่าจะเป็นเพราะฟันผุนะฟันผุเหรอมันเจ็บสุดๆเลยไปขอให้ดูๆช่วยเธอเบบี้บาร์สตูตูตูตตเว้นต้นน้อยนได้กอ,อ้าเป็นไรไปวิสเกอร์ออฉันเก็บฟันนะ่ะไม่เป็นไรขอฉันดูหน่อยนะ ไแปงันนะนเาลฮ้ยๆฮ้่เฮ้ยเฮ้ยเลกยเฮ้ยเฮยเฮ้เยเล้ยเฮ้เฮยฮ้กฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกยเฮ้้ยยเเฮองเาย้ยั้ยเฮ้ยเฮ้ยเน้ยเเง้ยเฮ้อเฮ้กเฮเฮ้ยเฮ้ยเยเฮ้้ยเย้้เันเเอ้เ นั่นคือคุณแปลงสีฟันกับคุณนายยาสีฟัน อยากให้ฟันของเธอผุต้องกลัวปากทุกครั้งหลังกินอาหารใช่แล้วอย่าลืมแปรงฟันทุกวันด้วยนะ <c oughs> <c oughs> ง่ายทุกคนฉันคือเชฟขนมหวานวันนี้ฉันจะทำไอศกรีมสายรุ้ง รสชาติแสนอร่อยฉันใช้นมสีขาวมะม่วงสีเหลืองสตรอเบอรี่สีแดงบลูเบอรี่และฉันต้องใช้ผลไม้สีส้มเขียวและสีม่วงว้าว<ะ>โดนัทไงรูดรอฟคุณแม็กผมขอโดนัทได้ไหมครับ ได้สิว้าวอร่อยจังเลยขอบคุณครับนี่ครับองุ่นที่ผมเพิ่งเก็บให้คุณว้าวผลไม้สีม่วงเยี่ยมนี่แหละที่ฉันต้องการขอบใจนะด้วยความยินดีครับบ้า ที่เหลือสีส้มและสีเขียวไปตามหามันกันเออถอะรสขนมหวานรสเดียวรสเดียว โมเน่มันดูน่าอร่อยจังน้ำแข็งใสน่ยรอแป๊บหนึ่งนะว้าวมันหวานมากเลยอร่อยกับแครอทอีกแครอทเหรอใช่ค่ะนั่นส่วนแครอทค่ะแครอท อ๋จริงด้วยแครอทมีสีส้มโมเน่ท่านช่วยเองนะฮะฮพวกเขาทำอะไรนะไปหาคำตอบกันเถอะโมเน่คุณแม่ดึงแครอทกันอยู่เหรอใช่แล้ว รช่วยได้นะขอบคุณยินดีค่ะโว้าวยอดเยี่ยมตอนนี้ฉันมีสีส้มสำหรับไอศกรีมสายรุ้งแล้วล่ะแต่ผลไม้สีเขียวล่ะ นผลไม้สีเขียวลรอผมหามันได้ตามผมมา,าดูสิคุณแม็กซ์นั่นคือผลไม้ที่คุณตามหาหรือเปล่าครับว้าวมหัศจจรันมาก ทำไอศ์ครีมสายรุ้งกันเถอะครับ เดี๋ยวฉันเก็บกวาดในกำลังทำห้องสกปรกเดี๋ยวทำความสะอาดทีหลังไงมันไม่ถูกอน,นามัยระวังแมลงจะแหม่มาน,นะฉันไม่กลัวแมลงก็ได้เอาตัวให้รอดนะ จะทำไงดีดูดูน่าจะช่วยได้ลองถามเขากันโอเคเบบี้บัสตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเ็ดมนต์ผิวแก้วสองเระกายสวัสดีสวัสดีเด็กๆดูดูกิกกโดนแมลงกัดช่วยเขาได้ไหมนะืมไม่มีปัญหาเอาละเ ึ้นแล้วกี่กี้การก,ก,กินบนเตียงไม่ถูกสุกขขอ,อนามัยมันถึงได้มีมแมลงอยู่บนเตียงนายนายอาจปวดหนักได้เลยนะเข้าใจแล้วเดี๋ยวไปทำความสะอาดเลยและฉันจะไม่กินบนเตียงอีกแล้ว <laughs> เด็กๆจ๊ะแต่กินขนมบนเตียงนะทำให้ขึ้นเล้ตอนเข้าห้องน้ำด้วยตัวเอง ว้าวงานเลี้ยงชุดผันกายสนุกจังเลยรูดอบดูท่าทางเครียดเราจะไปไหนกันฉันกล้นไม่ไหวแล้วนี่ฉันต้องเข้าประตูไหนเนี uh ่ยอ้ยปวดอ่ะเฮ้อ <Evet> ๋อนั่นต้องเป็นห้องน้ำสำหรับเพนกวินแน่เลยเฮอเอไม่ไหวแล้ว รูดอฟทำไมนายออกมาจากห้องน้ำหญิงล่ะเันไม่ใช่ห้องน้ำเพนกวินหรอออดูนี่รูดอฟผู้หญิงใส่กระโปรงเพราะงั้นนี่คือห้องน้ำหญิงนะผู้ชายใส่กางเกงนี่ถึงเป็นห้องน้ำชายไงล่ะใช่ใช่ใไม่นะไม่นะไนอะไรไ อุบชีเร็ดฉี้รถกางเกงโู้โดชือเรดนายก็ต้องเค้องน้ำกันอย่าอนั้ไปสิมันจายไปแล้วทำไมนายไม่กลับบ้านไปเปลี่ยนกางเกงล่ะได้สิชือเรดมากินขนมอะไรอะไรกันแป๊ะ ฉันอยากไปถ้ามันจะต้องเข้าห้องน้ำก็อย่าอ้นไว้สิฉันอยากไปเออ้าไปเลยรีบไปห้องน้ำเร็วโอเคทำอะไรของนายอะฉันอยากกินขนมอะเอ้ยกลืนเออเหม็นเราจะกินในห้องน้ำได้ยังไงอะแล้วฉันก็อยากเอาของเล่นไปด้วยต้องเอืดหน้าเื่อจะตายฟังนะดูดับไหนต้องใช้สมาธิที่ตอนกำลังเออ กิกี้มีมิวเอะทำไมไม่ขอให้ดูดุช่วยล่ะนั่งสิเขาน่าจะช่วยเราได้นะอืมได้เลยว้าวเบบี้บัสตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเวทมนต์จิ๋วแจ๋วส่งระกาแต่แตนแตนฉันมาแล้ว สวัสดีสสด้วย<ด>เอะฉันไม่เห็นรูดอฟฮะเขาไปไหนอ่ะเขาอยู่ในห้องน้ำนะและขเขาก็เอาของเล่นกับขนมไปด้วยแปลกจังฮะแล้วถึงได้ขอให้คุณมาช่วยไงเป็นอะไรไปรูดอฟฉันอึอไม่ออกอออที่นายอึไม่ออกเพราะว่านายวกไปอยู่กับของได้และขนมที่เอาเข้าไปด้วยนะสิ ฉันควรทำไงดีอ่ะอืมคิดออกแล้วสักสอนนายร้องเพลงอยู่กับกันเข้าห้องน้ําดีไหมมันชื่อเพลงว่าเข้าห้องน้ําด้วยตัวเอง